สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 1,733 ดอลลาร์ถึง 1,746 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 107.04 ถึง 107.40 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.00 ถึง 36.03 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาแย่เกินคาด ด้านเงินปอนด์แข็งค่าขึ้นภายหลังข่าวการลาออกของนายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ แต่การปรับตัวขึ้นเป็นไปอย่างจำกัดหลังผู้ว่าการเฟดและนายเจมส์บูลลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์กล่าว ประชาชนวิตกภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากเกินไป ขณะที่มีปัจจัยบวกจากโกลแมนแซกปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐอีกครั้ง โดย GDP ไตรมาส 2/2565 จะขยายตัวเพียง 0.7% จากเดิม 1.9% ด้านตลาดหุ้นเอเชียปิดปรับตัวขึ้นตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุด ท่ามกลางความหวังที่ว่าเฟดจะสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวลง ด้านกิจกรรมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ของจีนเดือนมิถุนายนดีขึ้น หลังรัฐบาลผ่อนปรนมาตรการสกัดโควิด -19 และภาวะชะงักงานห่วงโซ่อุปทานค่อยๆคลี่คลายประเด็นเหล่านี้อาจกดดันทองคำได้ ภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิคยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง ทั้งนี้ทองคำยังคงมีความผันผวนสูง ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,720 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,700 ดอลลาร์ และ 1,680 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์ และ 1,775 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 8 ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้ง ราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,700 บาท ขายออก 29,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,167 บาท 84 สตางค์ ขายออก 30,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะ ราคาทองของวันที่ 8 ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ